การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยใช้เทคนิคการคูณไขว้เนาะ ซึ่งปกติเนี่ยการเปรียบเทียบเศษส่วนของเรา เราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีการก็จะมีขั้นตอนโดยการหาครนหรือว่าใช้ตารางการคูณเนาะ ซึ่งวิธีการแบบนั้นก็จะเป็นวิธีการที่ละเอียดและมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่สำหรับเทคนิคการคูณไขว้นี้เป็นวิธีการที่สามารถดูและคิดตอบได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เทคนิคการคูณไขว้นะคะ เราจะนำตัวส่วนนะคะขึ้นไปคูณกับตัวเศษในลักษณะไขว้กันแบบนี้เนาะ มา สี่ เราก็นำขึ้นไปคูณกับ ห้า แบบนี้นะคะ จะได้ว่า สี่ คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ ต่อมาส่วน หก เราก็นำขึ้นไปคูณกับ สาม แบบนี้ จะได้ หก คูณ สาม เท่ากับ สิบแปด เราก็มาพิจารณาผลคูณที่เราได้นะคะ คือ สิบแปด และ ยี่สิบ พบว่า ยี่สิบ มีค่ามากกว่า สิบแปด ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่าเศษ ห้า ส่วน หก ก็ต้องมีค่ามากกว่าเศษ สาม ส่วน สี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ